สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ทีมงานสจนฤมลโคตรสาขาพามาที่ เมืองปัตตานีครับ เช่นเดิมครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่บนสะพานสูง ซึ่งเป็น สะพานข้ามแม่น้ำปัตตานีนะครับ ระหว่างตำบลลูซิมิแล ข้ามมายังตำบล บานาอำเภอเมืองปัตตานีครับ มาดูบรรยากาศแม่น้ำปัตตานีครับ หน้า ท่าเรือประมง หรือสะพานปลาปัตตานีครับท่านผู้ชมครับ ท่าเรือตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นท่าเรือจุดศูนย์กลางของเรือประมง ที่กลับจากหาปลาแล้วต้องขึ้นเรือที่นี่นะครับ เพื่อเอาปลามาขายครับท่านผู้ชมครับ ครับ ในแม่น้ำปัตตานีตอนนี้เราจะเห็นเรือ ประมงลำหนึ่งนะครับกำลังแล่นเข้าสู่ ท่าเรือประมงครับ เรามาดูกันครับ บรรยากาศสวยงามมากครับตอนเช้าๆเจ็ดนาฬิกาครับ กำลังแล่นเข้ามาอย่างช้าๆนะครับ ดูแล้วน่าจะไม่เข้าสะพานปลานะครับ น่าจะเลยลอดใต้สะพานไปยังท่าเรือของตนเองนะครับ คือมีหลายท่านะครับท่านผู้ชมครับ ข้าม ลอดใต้สะพานสูงนะครับ เพื่อไปยังท่าเรืออีกท่าเรือหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ครับ เป็นฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งของสะพานสูงนะครับ แม่น้ำปัตตานีด้านเข้าไปในตัวเมืองใจกลางเมืองปัตตานีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศของแม่น้ำปัตตานีจากมุมสูง สะพานสูง เมืองปัตตานีครับ นี่คือการทำมาหากินของชาวประมงในแม่น้ำปัตตานีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือเมืองปัตตานี มุมสูงจากสะพานสูงครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ